สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เพิ่งตื่นนอนเลยนะคะ ยังไม่มีเครื่องสำอางไม่มีอะไรเลย ปากก็ยังแห้งนะคะ ตรงนี้ผิวหน้าก็ยังมีรูขุมขนกว้าง มีรอยแดงที่ตรงนี้จากการขยี้ตาช่วงเช้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะโชว์ให้ดูว่า step ขั้นตอนในการดูแลผิวหน้าตอนเช้าของว่าพิมทำยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าแล้วกลับมาเจอกันค่ะ
ก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนอู้ ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการเช็ดหน้าก็ใช้ผ้าซับลงไปนะคะ เพื่อทำให้หน้าแห้งอย่าไปถูถูถูอย่างนี้นะมันก็จะซับมันก็จะทำให้เกิดรอยริ้วรอยได้นะคะ โอเค ขอแนะนำ อุปกรณ์ก่อนแล้วนะคะ อุปกรณ์ช่วยคือพัด เวลาบางทีถ้าเกิดแต่งหน้าหรือว่าทาครีมในห้องน้ำเนี่ย ถ้ามีพัดก็ช่วยให้ครีมมันซึมได้เร็วขึ้นแห้งได้เร็วขึ้น แล้วเวลาล้างหน้าเนี่ย อย่างปกติตอนเช้า ถ้าเกิดว่าเมื่อคืนก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ได้ร้อนมาก หรืออะไรหน้าไม่มันมากก็จะล้างด้วยน้ำเปล่า แต่ถ้าเกิดว่า มีนั่นก็จะใช้โฟมธรรมดาเนี่ยนะคะ ล้างหน้า สำหรับขั้นตอนแรกเลยหลังจากที่เช็ดหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะใช้ ลิปกลอส เป็นลิปคอนดิชเนอร์ทาก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยโทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์นี่ไม่ได้ใช้สำลีนะคะ ใช้ เทลงบนฝ่ามือแล้วก็ แปะลงบนหน้าอย่างนี้ได้เลย ไม่ถู <laughs> ใช้วิธีแปะ ลงบนหน้า ระหว่างนี้ก็ใช้พัดช่วยนิดหน่อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น eye gel นะคะ รอบดวงตา ก็ใช้ปริมาณ พอสมควรนะคะ เพราะว่ารอบดวงตาก็ต้องการการบำรุง ตอนนี้ก็สำหรับสองตา ใช้นิ้วก้อย ก็วน ที่ทำนี่ไม่มีการดึงเลยนะคะ ลอยๆอยู่บนผิว เหนือเจลอีกที แล้วก็ไม่ได้ต้องทาจน เนื้อเจลหรือครีมที่ใช้เนี่ยซึมลงไปหมดนะคะ มันจะทำให้ฝืนเราจะไปดึงผิว แล้วก็วนจนรู้สึกว่าโอเคแล้วพอแล้วก็ ไปที่ step ต่อไป อย่างขั้นตอนต่อไปตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็น spot treatment สำหรับถ้าเกิดมีริ้วรอยเป็นจุดอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้แค่นิดเดียวเองนะ นิดเดียว แล้วก็ เช็คดูว่าหน้าเรามีจุดตรงไหนบ้างที่ เกิดตรงนี้ รอยสิว รอยผื่น ถ้ามันเนี่ยหนาเกินมันก็ป้ายมาไว้ฝั่งนี้บ้าง โอเค สำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ใช้ whitening ที่เป็นแบบว่า concentrate นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลงก่อน แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้เยอะมาก ใช้แค่นิดเดียวว่าไปถามจากที่ร้านมานะคะ สักเท่านี้เอง แล้วก็ป้ายให้ ทั่วทั้งหน้า เราก็เกลี่ยลงไป เนื่องจากว่าขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ เราก็จะข้ามตรงช่วงรอบดวงตาค่ะ เพราะนั้นเราก็ปล่อยให้เจลยังยังสามารถแห้งต่อไปได้ และตรงช่วงเนี้ยค่ะทำปากเนี่ย เอาค่ะ รวมไปถึงเวลาล้างหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะล้างได้ออกได้หมดจดมากขึ้น โอเค สำหรับขั้นตอนต่อไปก็เป็นบำรุงธรรมดาตอนนี้ใช้ที่เป็น ครีมรกแกะเงี้ยค่ะ ของของยี่ห้อรีเบิร์ท อันนี้นี่ใช้ทั้งเช้าและเย็น เนื่องจากว่าอันนี้เข้ากับผิวของป้าพิมพ์ได้ดีมากเลย ใช้จะหมดกระปุกแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งไปซื้อใหม่มา ก็ปกติแล้วจะเป็นคนที่ไม่หวงครีมนะคะ ใช้เต็มที่ กังวลเรื่องหน้ามันช่วงระหว่างวันน้อยกว่า การที่ผิวเราจะแห้ง เบาๆลอยๆนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยจนถึงเวลานี้ประมาณนี้เนี่ย ไอเจลก็เริ่มแห้งไปแล้ว เราก็สามารถจะค่อยๆซับบนเปลือก เนื่องจากเราไม่ได้ซื้อครีมแพงมากเดี๋ยวเราสามารถจะทาลงมาถึงคอถึงช่วงบนของหน้าอกนะ ผิวตรงช่วงนี้ก็ต้องการการดูแลเหมือนกับหน้าของเรา เอาละ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทา ครีมกันแดดครีมมหัศจรรย์ <laughs> ตอนนี้เนี่ยใช้ยี่ห้อนี้อยู่เพราะว่า หลังจากที่ลองใช้มาแล้วเนี่ย มันเป็นเนื้อมูสค่ะ ไม่ใช่เนื้อครีมหรือไม่ใช่เนื้อเจล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันซึมดีมากเลย แล้วก็ทำตัวเสมือนเป็น makeup base เพราะว่ามันเป็นแบบมีสีไอวอรี่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ไม่โฟกัส แล้วจริงๆก็ไม่ได้ใช้น้อยนะ ใช้ค่อนข้างเยอะทีเดียว นี่ เยอะทีเดียว เหมือนทุกขั้นตอนนะก็ป้ายไปห้าจุด แล้วก็ถ้าไม่ต้องการใครที่ไม่ต้องการที่จะดึงผิวหน้าคือกลัวสามารถใช้วิธีการตบตบตบ วิธีนี้ดีมากสำหรับบนเปลือกตานะคะ เพราะว่า เราจะไม่ไปดึงเลยเพราะผิวหนังช่วงนั้นมันอ่อนบางมาก ดังนั้นเราก็ใช้ปลายนิ้ว ค่อยๆ เกลี่ย หลังจากที่เราเสร็จทำเสร็จขั้นตอนนี้นะคะ ก็ ไปแต่งตัวให้เวลาเครื่องเอ่อครีมบำรุงทั้งหลายของเราเนี่ยเซ็ตตัวลงไปนะคะ จะได้แต่งหน้า ได้โดยที่ไม่มันเยอะมากเกินไปนัก แต่สำหรับคนที่รีบถ้าเกิดว่าพอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วปุ๊บแต่งตัวปุ๊บหนึ่งรวดเร็วกลับมาก็สามารถขี้โกงได้โดยการใช้ กระดาษซับมัน ต้องระวังตรงช่วงรอบจมูกบางทีเราทาไว้ติดตรงนี้บางทีมันคนติด เปลือกตานะคะหลับตาแล้วก็ นิ้วก้อยปาดหน่อยอย่างนี้มีชั้นตาแต่มันเล็กๆบางทีมันเข้าไปติดตรงซอก เหลือที่มือไงก็มาป้ายตรงช่วงคอได้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งตัวนะคะ แล้วก็จะกลับมาแต่งหน้าอัดอีกสักหนึ่งวิดีโอกับคุณมากนะคะที่ติดตามดูวิดีโอนี้ค่ะ